จะเอาปียี่สิบสามไปเลยหรือ
อืมเอามิกกี้เบตไปเล่นต่างหากล่ะ
อู้ นี่นี่
รอรอสักประมาณห้าปี
อ๋อนี่นี่เข้าใจละ
ถ้าคุณซื้อ
ห้าปี
iPhone สิบสี่ Pro Max เท่ากับคุณซื้อเบียร์ได้ถึงหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบขวด
โอ้ เอาไปทำไม
ก็แต่ช่วงนี้ แฮมสเตอร์เอ่อสุขภาพดีไหม
โอ้แฮมสเตอร์ สุขภาพดีแบบหลายตัวเลย
อ่าดีเกินใช่ไหม
ได้ดีเกิน
อ๋อ สุขภาพดีเกิน
โอ้
อ่า
จากโกอี้
ปริดีส
จากโกอี้
ดีโอ้ลืมดูเลยว่าเอาเซตอะไรมา
ของกิจกรรม เอาอะไรมาอ๋อ
โอเค เอ โอเค
โอ้เฮเลเออร์ จี อาร์ หนึ่ง เอาลอง โอ้เข้าเกินแล้วแสงโอ้แสงอย่างจ้าเลย
โอ้
ยุทธศาสตร์
โอ้
อาร์ หกสิบนี่ว่ะ
เย้ เย้
นี่มันยุทธศาสตร์
เตอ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 แน่นอนเตอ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 เอาเขาบินไปไหนกันนะโอ้ไม่ไปรุ่นใจกล้าเลยนะ
อาร์หกสิบระเบิด ฮ่า ท้อ
นอนเดี๋ยวบอกแล้วอย่าให้มาร่วมรายการด้วยเลยเป็นแต่คนท้อ
ท้อ ท้อมากเลยแฟนทอมซี
เอ่อด็อกไฟด็อกไฟ
เอาไปเลยเอาสิบบายอุ้ย <laughs> กินไม่โดนละ
โอเค
จรวดเลี้ยวแบบแรงตีอะ จรวดดักหน้าอยู่ดีก็เลี้ยวหาศัตรู
เสียด็อกไฟไปหนึ่งลูก
ดอกไฟกับดอกไฟไม่ไม่มีใครรัดเอาสิบได้หรอก ถ้ามันไม่มีแฟร์นะ
แน่นอน อ่าอ่าอ่า
อาร์ยี่สิบสามล็อกไปได้ Why
ก็ไปเลย ไปเลยเอ็มเจ็ด
ไปเลย อาร์ ยี่สิบสามเอา
อี
flare ไปกินซะ ขอให้โชคดีนะมิก
อ่าโล ระเบิดดิไม่ถึง
ล็อบโบล็อบโบ
ไฟยังไม่ถึง
โอ้ตามทันไหมอีกนิดนึง
โอ้
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอ๋อ ไม่ทัน ยิงลูกใหม่
อ๋อ
ไม่ทันก็ยิงลูกใหม่ โชคดีนะมิก
ตอนนี้บินบินให้เร็วที่สุดที่ทำได้นะ
โอ้อู้เรียบร้อยอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เบลอ
อ๋อมันคนไม่ดีล่ะ